วันนี้ราคาทองบวกขึ้นมาได้นะคะ100 บาทต่อบาททองคำทองคำแท่ง 96.5 ขายออก 34,450 รับซื้อ 34,350 ทองรูปพรรณขายออก 34,950 ค่ะรับซื้อที่ 33,731 บาทถ้วนค่ะ เราพูดคุยกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ประเมินแนวโน้มราคาทองคำไว้ยังไงคะพี่เก๋คะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะอาจจะทำให้นักลงทุนผิดหวังเหมือนกันนะคะว่าการที่เฟดเลื่อนการลดดอกเบี้ย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือมุมมองของตลาดเนี่ยนะคะก็ส่งผลกระทบนะคะคืออย่างล่าสุด ที่พี่เก๋คุยกันบอกว่าCPI ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะออกมาลดลงนะคะก็คือลดลงจริงแหละแต่ว่าสูงกว่าตลาดคาดการไว้นะคะทำให้ ก็คือตลาดก็ปรับมุมมองแล้วว่าเฟดน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยครั้งแรกก็คือเดือนมิถุนายนนะคะคือถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงหลังประชุมเฟดในช่วงธันวาคมนะคะ13ธันวาคม ตลาดตอนนั้นประเมินว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในเชิงรุกนะคะจาก2สาเหตุก็คือประธานเฟดบอกว่าจะไม่ตึงดอกเบี้ยสูงยาวนานเกินไปกับอันที่2ก็คือมีการปรับ dot plot นะคะปรับ dot plot ก็คือจะลดดอกเบี้ยในปีนี้3ครั้งจากเดิม2ครั้ง นะคะก็เลยทำให้ตอนนั้นตลาดก็คิดว่าเฟดก็คงน่าจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเดือนมีนาคมแล้วก็จะลดดอกเบี้ยถึง6ครั้งด้วยซ้ำนะคะสังเกตว่าทองขึ้นเยอะมากคือแค่วันเดียวนะขึ้น50ดอลลาร์
ค่ะ
นะคะ เราก็ขึ้นไปตลอดเลยหลังจากนั้นขึ้นไปแต่ 2,090 ดอลลาร์นะคะมาตั้งแต่ช่วงเปิดปีใหม่มาเราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่ก็มาให้ความเห็นเราก็เป็นความเห็นที่เป็นฝ่ายเดียว นะคะโดยเฉพาะช่วงกลางเดือน ก็ให้ความเห็นกันค่อนข้างจะเยอะนะคะทำให้โอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมลดลงเรื่อยๆเลยและในที่สุดนะคะวันที่19มกราคมก็โอกาสก็เหลือ ต่ำกว่า 50% นะคะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่จะลดดอกเบี้ยครั้งแรกก็คือเดือนพฤษภาคมก็เลยมองว่าประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่ยังคงสำคัญอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดในคืนวันพุธนะคะ คือถามว่าจะทำให้ทองลงไหมพี่ก็บอกไม่ทำให้ทองลงมากแหละนะคะเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะแถลงการหลังประชุมก็ส่วนใหญ่ก็ให้ความเห็นที่บอกว่าก็ยังไม่ลดดอกเบี้ยในระยะสั้นนะคะและที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดไปเรียบร้อยแล้วคิดว่าราคาทองคำคงตอบรับในประเด็นตรงนี้ไปพอสมควรแล้วนะคะ
พี่เก๋คะก่อนจะไปถามถึงกลยุทธ์หรือคำแนะนำขออนุญาตถามประเด็นที่เห็นเพิ่งมีข่าวฟีดเข้ามากรณีที่ Citigroup เนี่ยออกมาบอกว่าทองมีสิทธิ์จะพุ่งแตะ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ในปี 2568 หากมันเกิดวิกฤตศรัทธาในดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ธนาคารกลางลดการถือครองดอลลาร์ลงพี่เก๋มองว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อคือถามว่าในเรื่องของประเด็นตรงนี้พี่เก๋ว่าโอกาสที่จะ 3,000 ดอลลาร์คิดว่าอาจจะยากนะคะแต่ถามว่าคือเงินดอลลาร์มีความเสื่อมค่าไหมโอเคมีความเสื่อมค่านะคะเพราะว่าสหรัฐเนี่ยขาดดุลทั้งบัญชีเดินสะพัดขาดดุลทั้งงบประมาณแต่เป็นเวลายาวนานหลายปี
ค่ะ
แต่ถามว่าเงินดอลลาร์เนี่ย ทำไมยังแข็งค่าอยู่ได้ตลอดเวลานะคะก็คือจากสองสาเหตุก็คือ เงินดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินหลักในการชำระราคา นะคะถึงแม้ว่าเงินหยวนอาจจะเริ่มมีบทบาทนะคะแต่ว่าตลาดการเงินของจีนเป็นปิดอยู่อันที่สองก็คือในเมื่อ ดอกเบี้ยของสหรัฐยังสูงยังไม่รีบลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจเขายังไปต่อได้อย่างเงี้ยนะคะดอกเบี้ยสูงขนาดเนี้ย เม็ดเงินยังจะไหลเข้าเงินดอลลาร์อยู่
อ่าค่ะ
นะคะเพราะว่าของเศรษฐกิจอังกฤษ เริ่มถดถอยทางเทคนิคแล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 4 มาหดตัว 0.3% นะคะเพราะอังกฤษอาจจะลดดอกเบี้ยก่อนแสดงว่าเงินดอลลาร์เทียบกับเงินปอนด์เงินยูโรมีแนวโน้มอาจจะแข็งค่าขึ้นนะคะค่ะ
แล้วแบบนี้ในแง่ของการกลับมาที่คำแนะนำของพี่เก๋เอาในระยะใกล้ก่อนก็ได้ค่ะช่วงนี้มีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนยังไงดีคะ
ค่ะ ในระยะใกล้นะคะ trading ตามกรอบ คาดว่าเคลื่อนไหว sideway นะคะทองตลาดโลกประมาณ 2,000 ถึง 2,030 ดอลลาร์แต่ทองแท่งมีอยู่น่าจะ happy มากนะคะก็คือ
ค่ะ
วันนี้เงินบาทก็ทะลุ36 บาทให้เห็นแล้วนะคะก็อ่อนค่าลง15 สตางค์หลักๆก็คง GDP ของเรานะคะอาจจะออกมาน่าผิดหวังนิดหนึ่งเราก็อาจจะกดดันให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย นั้นทำยังไงมีอยู่อยากถือต่อไปถือต่อไปได้นะคะ all time high 34,550 บาทมีโอกาสกลับไปตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง trading ระยะสั้นตามกรอบได้ 34,250 บาทถึง 34,550 บาทค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะครบถ้วนนะคะสำหรับปัจจัยความเคลื่อนไหวแล้วก็คำแนะนำในส่วนของการ trading ทองในช่วงนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ